สวัสดีครับพบกับผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าช่วงนี้นะครับกระแสช่องเกื้อฟันเกาเนี่ยโอ้โหมันตกเหลือเกินก็อยากจะบอกนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับชื่นชอบผมรักผมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะก็โอเคนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงกองหลังแน่นอนครับว่าหน้าที่ของกองหลังนะครับคือการสกัดกั้นกองหน้าฝ่ายตรงข้ามและแบ่งเบาภาระของผู้รักษาประตูให้มากที่สุดหากเกิดความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเนี่ยนั่นก็อาจหมายความว่าทีมอาจจะต้องเสียประตูและมันก็จะมีกองหลังประเภทหนึ่งนะครับที่สร้างความลำบากคูณสองให้กับทีมนะครับนั่นก็คือชอบทำพลาดเข้าประตูตัวเองและแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงห้าอันดับนักเตะสุดเหวอเผลอซัดประตูตัวเองมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับผมห้าคนนี้จะมีใครบ้างนะครับจะซัดกันไปกี่ประตูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอันดับที่ห้านะครับฟิล จากิลก้ากองหลังแห่งทัพดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสัญชาติอังกฤษสำหรับพี่จากิลก้านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าแกเนี่ยเคยเล่นให้กับทัพเอเวอร์ตันถึงสิบสองปีนะครับและครั้งหนึ่งเดวิดมอยเนี่ยสมัยที่คุมเอเวอร์ตันเนี่ยเคยบอกว่านี่คือกองหลังที่ดีที่สุดและยังบอกว่าเฟอร์ดินานด์กับวิดิชต้องศึกษาดูวิธีการเล่นของเขานะครับจนสุดท้ายนะครับแม่งก็ดีจริงๆนะครับดีจนงามไส้เลยครับโดยพี่จากิลก้านั้นนะครับทำเข้าประตูตัวเองไปถึงหกลูกนะครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสามร้อยหกสิบสี่นัดนะครับเรียกว่าเป็นอันตรายต่อทีมตัวเองจริงๆปัจจุบันนะครับพี่แกเนี่ยยังค้าแข้งอยู่ที่เชฟฟิลด์นะครับเราก็มาดูกันว่าพี่แกเนี่ยจะโชว์เวอร์อีกหรือเปล่าหรือจะหยุดไว้แค่หกลูกเท่านั้นครับผม อันดับที่สี่นะครับ Wes Brown อดีตกองหลังจตุรเทพแห่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญชาติอังกฤษสำหรับพี่บาวนั้นนะครับต้องบอกว่าตลอดสิบห้าปีที่แกอยู่กับทัพปีศาจแดงเนี่ยพี่แกเนี่ยคว้าแชมป์เป็นว่าเล่นนะครับแต่ถึงจะมีความทรงจำดีๆมากมายนะครับแต่มันก็มีฝันร้ายกับแฟนๆแมนยูอยู่เหมือนกันนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายและส่วนมากจะไปทางร้ายมากกว่านะครับร้ายจนขนาดขั้นทำเข้าประตูตัวเองไปถึงหกประตูนะครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสามร้อยแปดนัดรวมที่ตอนพี่แกเนี่ยย้ายมาอยู่กับซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับเรียกว่านี่มันตัวอันตรายจริงๆนะครับขนาดทีมตัวเองเนี่ยยังกลัวเลยครับและปัจจุบันนะครับเทพบาวของเราเนี่ยก็ได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับทิ้งไว้เพียงตำนานรุ่นพี่จตุรเทพแห่งทัพแมนยูเท่านั้นครับผม อันดับที่สามนะครับ Martin Skrtel อดีตกองหลังตัวเก่งแห่งทัพหงแดงลิเวอร์พูลสัญชาติสโลวาเกียต้องบอกเลยว่าสำหรับพี่สเกอร์เทลนั้นนะครับแกเนี่ยเป็นกำลังหลักนะครับที่พาลิเวอร์พูลเคยเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับและยังเป็นนักเตะที่แฟนๆหงแดงหลายๆคนชื่นชอบด้วยแต่ถึงกระนั้นนะครับพี่ปาคาร์ฟของเราเนี่ยก็เคยพลาดท่านะครับทำเข้าประตูตัวเองไปถึงเจ็ดประตูนะครับจากการเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสองนัดและในปี สองพันสิบหก นะครับพี่แกเนี่ยก็ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับจนถึงตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยพี่แกเนี่ยค้าแข้งที่สโมสรฟุตบอลอิสตันบูลบาซากเซฮีในลีกประเทศตุรกีครับผม อันดับที่สองนะครับ Jamie Carragher อดีตกองหลังระดับตำนานแห่งทัพหงแดงลิเวอร์พูลสัญชาติอังกฤษถ้าพูดถึงพี่คาราเกอร์นะครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องนึกถึงการทำเข้าประตูตัวเองอย่างแน่นอนนะครับเพราะพี่แกเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องการยิงทีมตัวเองนะครับโดยตลอดสิบหกปีที่แกค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับแกทำเข้าประตูตัวเองไปถึงเจ็ดประตูนะครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดห้าร้อยแปดนัดเรียกว่าเวอร์บ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ถึงกระนั้นนะครับพี่แกเนี่ยยังเป็นตำนานนะครับและยังเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่แห่งทัพหงแดงตลอดกาลเลยนะครับผม และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ นั่นก็คือ Richard Dunne อดีตกองหลังแห่งทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สัญชาติไอร์แลนด์สำหรับพี่ดันของเรานะครับต้องบอกเลยว่าแกเป็นนักเตะที่วนเวียนในพรีเมียร์ลีกหลายปีนะครับและพี่แกเนี่ยเล่นให้กับหลายทีมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตันแมนซิตี้แอสตันวิลล่าและก็ควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับโดยที่โดดเด่นที่สุดนะครับคงเป็นที่แมนซิตี้และเรื่องความเหวอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะพี่แกคือที่หนึ่งของวงการนี้นะครับโดยพี่ดันของเรานะครับกระซวกประตูทีมตัวเองไปถึงสิบลูกนะครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง นัด เรียกว่าเป็นสถิติที่ยากที่จะมีใครมาทำลายลงได้นะครับและผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากมาทำลายแน่นอนนะครับยังไม่พอนะครับนอกจากนี้นะครับพี่แกเนี่ยยังครองอันดับหนึ่งของนักเตะที่โดนใบแดงมากที่สุดตลอดกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับเรียกว่าวงการนี้พี่แกเนี่ยตัวพ่อเลยครับและปัจจุบันนะครับพี่ดันของเราก็แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบห้า ทิ้งไว้เพียงตำนานความเหวอสิบลูกเท่านั้นเองครับผม และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับนักเตะสุดเหวอเผลอซัดประตูตัวเองมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมันเหวอสุดๆเลยครับแต่ก็นั่นแหละครับบางครั้งนะครับมันอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับหรือความไม่ตั้งใจหรือความตั้งใจเล่นจนพลาดก็เป็นได้แต่ถ้ามันพลาดแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสถิติให้จดจำถึงทุกวันนี้นี่แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากฝากเพื่อนๆนะครับว่าใช้ชีวิตเนี่ยอย่าประมาทเพราะเราอาจพลาดได้นะครับสุดท้ายก็นั่นแหละครับดูแลตัวเองดีๆนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยปลดล็อกดาวน์นะครับหลายคนไปนู่นไปนี่นะครับอาจคิดว่าโลกมันหายไปแล้วแต่เราก็ห้ามประมาทนะครับใส่แมสทุกครั้งและล้างมือทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็จากกันไปนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรักกันชอบกันก็กดกันเข้าไปนะครับกดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเกื้อฟันเกานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไอ้เกลือช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยแนะนำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเกา
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดแล้วเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่